ตลาดหุ้นร่วงยับนะครับ ดาวโจนส์เนี่ยร่วงไปกว่า หนึ่งพัน จุด บิตคอยน์เกือบหลุด สองหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเฟดส่งสัญญาณว่าจะต่อสู้กับเงินเฟ้ออย่างเด็ดขาดอย่างเร่งด่วนนะฮะ แล้วก็พร้อมเตือนภัยไปยังครัวเรือนด้วยว่า เฮ้ย พวกคุณเนี่ยอาจจะเจ็บปวดอย่างหนักจากสงครามครั้งนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องขนาดนั้นด้วย เดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของการประชุมแจ็คสันโฮม พอพูดปุ๊บเนี่ยนะฮะเรียกว่าดาวโจนส์นี่ร่วงยับกว่า หนึ่งพัน จุดเลยนะครับ NASDAQ เนี่ยร่วงกว่า สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และในฝั่งของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ร่วงยับด้วยนะครับ โดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ยร่วงไปถึง สองหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin เลยครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงการปิดอาทิตย์ที่เป็นมหาวิปโยคครั้งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเฟดพูดอะไรทำไมคนถึงหวาดกลัวอะไรกันขนาดนั้น ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างตื่นกลัวนะครับ นั่นก็คือคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยได้ออกมาเตือนเลยนะครับว่าความเจ็บปวดนี้เนี่ยจะแทรกซึมไปทุกหย่อมหญ้านะครับทุกบ้านเรือนเลยนะฮะท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างเฟดกับตัวเงินเฟ้อนั่นเองครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อของอเมริกาอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า นะครับก็เรียกว่ายังสูงอยู่นะถึงแม้ว่าจะลดจากจุดสูงสุดที่ เก้าจุดหนึ่ง มาที่เรียบร้อยแล้วครับหากใครได้ติดตามข่าวจะทราบนะครับว่าในหลายๆประเทศเช่นอังกฤษเองก็ตามหรือในยุโรปเองก็ตามเนี่ยที่โดนเงินเฟ้อเล่นงานอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยเงินเฟ้อเล่นงานไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้คนเนี่ยต่างเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งเลยมีการประท้วงขอหยุดงานขอค่าแรงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ประท้วงโดยการไม่จ่ายค่าไฟด้วยครับมันแสดงเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยทำให้ค่าครองชีพของคนประชาชนเนี่ยนะครับค่อนข้างเติบโตอย่างรวดเร็วพอคนอยู่ไม่ได้เนี่ยก็เกิดความวุ่นวายโกลาหลภายในประเทศอย่างหนักซึ่งสิ่งสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ สี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีที่แล้วเลยนะครับที่เงินเฟ้อจะเติบโตรุนแรงแบบนี้และก็ต้องบอกนะครับว่าท่าทีของเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้จบง่ายๆซะด้วยนะครับหลังจากเกิดสงครามที่ยูเครนรัสเซียนะราคาค่ากงค่าแก๊สเนี่ยก็เติบโตสูงขึ้นนะครับและราคาน้ำมันที่ตอนแรกเรามองกันว่าจะเป็นการขึ้นชั่วคราวเนี่ยตอนนี้ราคาน้ำมันเบรนท์ออยล์ขึ้นมาแตะหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากน้ำมันยังยืนราคาสูงแบบนี้อยู่เนี่ยเงินเฟ้อก็ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆนะครับเพราะหลายประเทศเนี่ยเริ่มที่จะขึ้นค่าแรงเพื่อช่วยเหลือประชาชนกันแล้วรวมถึงไทยด้วยครับความตึงเครียดเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนจะรุนแรงมากกว่าทุกทีเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนออกมาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยชั่วคราวใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็จบนะครับเดี๋ยวน้ำมันก็ราคาลงหรือสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยก็จะหายไปกลับมาปกติไงเพราะว่าเกิดจากการเปิดเมืองอย่างรวดเร็วด้วยนะครับหลังจากโควิดเนี่ยทำให้ demand มันอั้นเอาไว้ครับแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนหลายคนจะไม่ได้มองว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องที่ชั่วคราวอีกต่อไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มองว่ามันจะผลกระทบน้อยแต่อย่างใดนะครับล่าสุดเนี่ยทาง บี ไอ เอส นะหรือว่า Bank for International Settlement นะครับที่ว่าเป็นพ่อของแบงก์ชาติทั่วโลกได้ออกมาเตือนอย่างหนักแน่นเลยนะครับว่าการจัดการรับมือกับเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเร่งด่วนมากๆเลยครับและเช่นเดียวกับทาง IMF เนี่ยครับที่เป็นกองทุนระดับโลกได้ออกมาเตือนเลยนะฮะว่าความเสี่ยงเรื่องของการเติบโตเงินเฟ้อที่รุนแรงสูงสุดแบบนี้ในรอบศตวรรษเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วนและต้องจัดการอย่างรุนแรงด้วยครับซึ่งจะเห็นภาพว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับเป็น topic ระดับโลกไปแล้วแล้วก็ดูน่ากลัวกว่าทุกอย่างนะครับเรื่อง recession recession เนี่ยหลายคนจะแบบเออกลัว recession หรือกลัวถดถอยน้อยกว่ากลัวเงินเฟ้อเลยครับเพราะหากดูในอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวจริงๆมากๆครับซึ่งในฝั่งของอิสราเอลนะครับก็ได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษเลยนะครับตอนนี้เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแค่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็เรียกว่าขึ้นรุนแรงที่สุดตั้งแต่ในปี สองพันแปด นู่นแหละนะครับซึ่งในฝั่งของอเมริกาเองก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะยังไม่ได้มีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเป็นทางการแต่ว่าทางการเฟดของบอสติกเนี่ยได้ออกมาเตือนนะครับว่าเขาเนี่ยมีข้อมูลที่มากพอเลยนะครับที่จะบ่งบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยน่าจะไปแตะถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ถ้าเป็นไปตามว่าจริงๆนี่นะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะสูงถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็เรียกว่าสูงมากกว่าในปีประมาณ สองพันสิบแปด นั่นอีกครับก็เรียกว่ามากที่สุดในรอบสิบกว่าปีเลยครับเพราะตลาดเนี่ยเริ่มรับรู้นะฮะว่าเฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงขึ้นต่อเนื่องไปจากนี้อีกหลายครั้งเลยทำให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าหัวปากร่วงไปกว่า หนึ่งพัน จุดเลยครับส่วนตัวทองคำเนี่ยก็มีการย่อลงมานิดหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อหนึ่งทรอยออนซ์ครับแต่ถึงแม้ว่าเฟดเนี่ยจะทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงหรือว่าจะสู้กับเงินเฟ้อค่อนข้างสุดตัวเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเครื่องมือของเฟดเนี่ยก็มีแค่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือการดึงสภาพคล่องออกครับการคุมราคาสินค้าเนี่ยมันนอกเหนือนะครับการควบคุมของทางเฟดไปเยอะทำให้คนก็เริ่มจะสงสัยว่าเฟดจะทำได้จริงๆเหรอในการควบคุมเงินเฟ้อครับอย่างแรกนะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังถือว่าห่างเงินเฟ้อเยอะนะครับเงินเฟ้อเนี่ยเล่นไปถึง แปดเก้า แล้วนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณแค่สองเท่านั้นเองและถ้าหากดูเรื่องของตัวเลขราคาบ้านเนี่ยครับก็ค่อนข้างเติบโตค่อนข้างสูงเลยนะแปลว่าค่าอยู่อาศัยของผู้คนค่าชงค่าเช่าเนี่ยเด้งปรี๊ดเลยครับคำถามคือแล้วมันจะกลับมาต่ำได้จริงๆเหรอครับและถ้าหากเราไปเจาะลึกเรื่องของตัวเลขราคาสินค้าที่มันราคาเติบโตขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เฟดเนี่ยสามารถจะควบคุมได้เลยนะครับเช่นราคาอาหารนะครับราคาเรื่องของค่าเช่าที่เติบโตกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับค่าพลังงานเองก็ตามหรือว่าค่าการศึกษาเองก็ตามก็เลยน่าสงสัยตรงที่ว่าแล้วเฟดเนี่ยจะทำอะไรกับราคาอาหารค่ายาค่าน้ำมันหรือค่าเช่าที่มันขึ้นสูงอย่างเงี้ยเขาจะไปกดราคามันได้จริงๆเลยครับหากมองในมุมนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กดราคาตรงๆนะครับแต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจค่อนข้างถดถอยหรือว่าชะลอตัวอย่างหนักการจ้างงานลดน้อยลงหรือแม้กระทั่งเรื่องของ demand การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับก็จะลดน้อยลงไปด้วยดังนั้นถ้ามีความต้องการน้อยเนี่ยราคาก็ควรจะต้องลงถูกไหมฮะอันนี้คือตามหลักของเขานะครับซึ่งจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้กดราคามันตรงๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทางอ้อมซะมากกว่านะครับแต่การกดทางอ้อมแบบนี้เนี่ยจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ล่ะและ demand ต้องลดเท่าไหร่ถึงจะให้ราคาทางอ้อมเนี่ยมันลดลงไปซึ่งก็เป็นไปได้สูงว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยที่เวอร์วังเกินจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับจะทำให้ราคาพวกนี้ลงต่ำมาได้ครับมีบทความหนึ่งที่น่าสนใจของคุณเดวิดสต็อกแมนนะครับเขาได้ออกมาบอกด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องภาพลวงตาของเงินเฟ้อต่ำเนี่ยนะครับมันได้จบไปแล้วในยุคนี้ครับซึ่งเขาได้กล่าวค่อนข้างน่าสนใจนะครับโดยเขามองว่าเงินเฟ้อที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันต่ำๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่หลอกตาเอาไว้ความจริงเงินเฟ้อควรจะดีดแรงกว่านี้ครับโดยเขาพูดถึงตัวตัวเลข พี พี ไอ นะครับที่เป็นดัชนีราคาของผู้ผลิตทั่วโลกเลยนะครับจะเห็นภาพตอนที่มันเติบโตสูงๆเนี่ยครับก็คือช่วงในปี หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยราคาของผู้ผลิตเนี่ยนะครับในฝั่งของการผลิตเนี่ยไม่ได้ขึ้นสักเท่าไหร่ครับหรือว่าเติบโตค่อนข้างต่ำนั่นเองและสิ่งนี้เขาบอกว่ามันทำให้เงินเฟ้อเนี่ยต่ำเกินจริงครับแต่ขณะที่เม็ดเงินเนี่ยอัดฉีดเข้ามาอย่างมากมายนะครับตัวเลขต่างๆนานา เอ็ม วัน เอ็ม ทู เนี่ยก็เติบโตกันบานเบิดแต่ว่าราคาของผู้ผลิตค่อนข้างต่ำเนื่องจากการย้ายถิ่นฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีค่าแรงต่ำเช่นจีนนั่นเองครับแล้วซึ่งมาดูเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ นะครับกับตัวเลขค่าแรงเนี่ยนะฮะมันเริ่มจะทิ้งห่างกันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยคือด้านบนนะครับเห็นไหมฮะว่ามันเติบโตอย่างรวดเร็วเลยครับดัชนีราคาสินค้าผู้บริโภคเนี่ยเติบโตเร็วนะครับแต่ว่าค่าแรงเนี่ยไม่ค่อยจะเติบโตสักเท่าไหร่เติบโตได้ช้ากว่านั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันค่อนข้างสอดคล้องกันนะครับดังนั้นพอเราเจอเหตุการณ์เรื่องของ trade war นะครับเรื่องของการกีดกันทางด้านการค้าสินค้าถูกๆจากทางจีนหรือทางหลายประเทศที่เป็น supply chain เนี่ยที่มันคล่องตัวในการจับจ่ายใช้สอยการเดินทางต่างๆหรือว่าการเชื่อมโยงต่างๆมันดีเนี่ยนะครับราคาพวกนี้จะเริ่มหายไปแล้วจะไม่ถูกเหมือนเดิมแล้วราคาจะสูงขึ้นครับพอถึงจุดนี้ปุ๊บภาพดวงตาของการเกิดเงินเฟ้อต่ำๆเนี่ยจะหายไปและกลับไปสู่ความเป็นจริงนะครับเช่นเงินที่อัดฉีดเข้ามาเท่าไหร่ล่ะค่าแรงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ทั้งผ่านมาแล้วเนี่ยมันจะตีกลับหมดและค่อนข้างตีกลับอย่างรุนแรงตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นแหละนะครับที่ต้องใช้ดอกเบี้ยถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะเบรกความรุนแรงของเงินเฟ้อได้ดังนั้นก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยจะไหวไหมจะร่วงไปลึกสักเท่าไหร่แถมล่าสุดเนี่ยก็จะมีการดึงเงินออกนะครับทำ คิว ที อีกด้วยดูเหมือนพายุลูกนี้จะไม่จบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็โอ้โหรับมือตั้งรับกันให้ดีครับสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็มีคอนเทนต์พรีเมียมที่เรารวบรวมกันมาให้มาเหลามาเมาส์ให้ฟังนะครับพร้อมกับมี Insider Talk ที่ผมกับเพื่อนๆจะมาเล่าว่า portfolio เราลงทุนอะไรกับอะไรและมาจับตาเรื่องของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครับจับตาตัวของหุ้นทองคำสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็สินค้าพวกคริปโตเคอเรนซีด้วยครับขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันห้องในวงในนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของตลาดแตกนะฮะหุ้นเนี่ยร่วงยับกว่า หนึ่งพัน จุดสำหรับดาวโจนส์นะครับตัว NASDAQ เนี่ยร่วงไปกว่าสามกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ร่วงไปถึง สองหมื่น เหรียญครับสาเหตุสำคัญเนี่ยก็มาจากท่าทีของคุณเจอโรม พาวเวลที่เป็นประธานเฟดนะครับได้ออกมาบอกว่าฉันจะต้องสู้กับเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับพร้อมเตือนไปยังบรรดาบ้านๆหลายคนด้วยว่าเฮ้ยอาจจะเจ็บหนักนะอาจจะมีความเจ็บปวดหลังจากสงครามครั้งนี้ครับเพราะเรามองหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องที่รุนแรงกว่าที่คิดและเริ่มที่จะเบรกไม่ได้เลยนะครับก่อนหน้านี้ยังมีข่าวว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ชั่วคราวนะเดี๋ยวสงครามก็จบเดี๋ยวราคาน้ำมันก็ร่วงตอนนี้ราคาน้ำมันยังสูงอยู่เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลสงครามเนี่ยก็ไม่ได้จบง่ายๆนะครับปัญหาความขัดแย้งในสงครามจีนอเมริกาก็ดูจะมีความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งในฝั่งของยุโรปเนี่ยเงินเฟ้อค่อนข้างรุนแรงซึ่งเป็น study case ให้กับคนทั้งโลกเลยว่าประชาชนเนี่ยอยู่อย่างยากลำบากนะครับเกิดการประท้วงขึ้นอย่างมากมายและเรื่องปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงเนี่ยเริ่มเป็น topic ที่คุยกันทั่วโลกนะทั้ง IMF ก็ออกมาเตือนนะบอกต้องจัดการอย่างเร่งด่วนนะครับ บี ไอ เอส เนี่ยครับก็ออกมาเตือนด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องจริงจังในการแก้ไขกันจริงๆแล้วนะมันเป็นเรื่องของขาดบาดตายกันแล้วนะทำให้หลายประเทศเนี่ยเริ่มขึ้นดอกเบี้ยครั้งรุนแรงเช่นตัวอิสราเอลนะขึ้นไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและอเมริกาเนี่ยก็มีแผนว่าอาจจะขึ้นถึง ศูนย์จุด จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เพราะเขาบอกว่ามี Data ที่มากพอและแข็งแกร่งมากที่จะออกมาในหน่วยตัวเลขตรงนี้ครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยตัวเลขราคาหุ้นก็เรียกว่าร่วงยับเลยนะครับ แต่ก็มีหลายคนก็มองว่าเฟดเนี่ยคงจะเอาเงินเฟ้อไม่ลงหรอกหรือเอาไม่ง่ายหรอกนะครับ เพราะว่าเฟดเองก็ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรเยอะก็แค่การขึ้นดอกเบี้ยการดึงสภาพคล่องออก แต่การจะไปกดราคาของสินค้าและบริการโดยตรงเนี่ยนะครับ เออมันก็คงจะไม่ใช่หน้าที่และทำไม่ได้ด้วยครับหากดูเรื่องของราคาค่าเช่าราคาค่ารักษาพยาบาลนะครับราคาอาหารราคาน้ำมันเนี่ยมันเติบโตสูงมากเลยคำถามคือแล้วเฟดจะไปกดราคาพวกนี้ได้จริงๆเหรอถึงแม้จะต้องขึ้นดอกเบี้ยก็เถอะแต่มันก็ไม่ได้กดโดยตรงดังนั้นเนี่ยอาจต้องใช้ดอกเบี้ยที่สูงมหาศาลมากเพื่อจะให้ผลทางอ้อมเนี่ยไปกดราคาพวกนี้ได้นั่นเองครับแต่แน่นอนว่ามันแลกกับความเจ็บปวดอย่างมหาศาลอย่างลึกล้ำเลยนะฮะแต่ซึ่งมีอีกนักวิเคราะห์คนหนึ่งที่มาคุยว่าที่จริงเนี่ยเงินเฟ้อทำต่ำในรอบที่ผ่านมาเป็นแค่ภาพลวงตานะครับความจริงเงินเฟ้อควรต้องสูงมาอยู่แล้วเพราะว่าอัดฉีดเงินเข้ามาอย่างมากมายแต่มันถูกกดด้วยของค่าแรงที่ต่ำสินค้าและบริการที่ราคาต่ำจากจีนโรงงานผลิตที่มันราคาถูกจากจีนนะครับการที่โลกมาเชื่อมโยงเป็น globalization เนี่ยแต่มันให้ราคาสินค้ามันต่ำกว่าความเป็นจริงถ้าวันนี้โลกต้องแบ่งแยกแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันเนี่ยนะครับต้นทุนจะกลับไปความเป็นจริงและต้นทุนค่อนข้างสูงอย่างแน่นอนซึ่งเนี่ยก็บ่งบอกว่าเงินเฟ้อจะไม่อยู่และไม่ได้ไปง่ายๆนะครับแล้วเพื่อนๆเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาเล่ามาบอกให้ฟังกันหน่อยนะครับดูเหมือนว่าเงินเฟ้อพายุลูกนี้เนี่ยจะไม่จบง่ายๆซะทีเดียวนะฮะขอบคุณทุกคนที่มาจนจบเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.